ทองคำฮะนี่ครับ ยู บี เอส ครับออกมาวิเคราะห์นะครับบทวิเคราะห์ ยู บี เอส วันนี้น่าสนใจนะบอกว่าทองคำจะยังคงติดบวกอยู่นะวิเคราะห์คล้ายๆเราเลย เราก็ดูวิเคราะห์ไว้แบบนั้นนะครับยังคงติดบวกอยู่ยังเป็นสินทรัพย์ที่ดี แล้วก็จะเป็นอะไรที่เอาไว้กระจายความเสี่ยงหนีตายจาก geopolitics เนี่ยไหมหนีตายจาก geopolitics แล้วก็ diversify diversify ก็กระจายความเสี่ยงออกมานะไม่ต้องไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับแล้วทองคำกำลังจะเป็น asset ที่ most ทุกคนอยากถวิลหาในการเข้ามาถือมากที่สุดในช่วงนี้นะเพราะว่าถืออันอื่นเสียวเสียวอันนี้คือสิ่งที่ ยู บี เอส วิเคราะห์นะครับจริงมันละเอียดกว่านี้แต่ผมไม่จำเป็นต้องลงไปรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะใจความสำคัญของข่าวนี้ประมาณนี้ งั้นเราไปดูสถานการณ์กันในเมื่อทองคำเนี่ยกำลังจะเป็น asset ที่ most preferable เป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนอยากได้มาก ๆ ที่สุดนะในช่วงนี้เลย ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยที่ทองคำมันขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันในประเทศสะสมทองคำเนาะแล้วก็ประเทศหลักๆที่เรารู้ๆกันอยู่ก็จีนนะแล้วก็อินเดีย อินเดียเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะอินเดียนี่โคตร hype ทองคำเลยนะซื้อทองคำเก็บมาโดยตลอด โดยเฉพาะยิ่งๆในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะ In past two years อินเดียเนี่ยเก็บทองคำแบบเป็นอันดับต้นๆของโลกขนาดนั้นเลยนะ World Gold Council Analyst นะบอกไว้เลยว่าอินเดีย most almost two years นะฮะ reserve by the most ก็คือไอ้ช่วงที่ซื้อเข้าเนี่ยอินเดียซัดแหลกเลย แต่วิธีการซื้ออินเดียเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อแบบทุกเดือนเหมือนจีนนะจีนเนี่ยซื้อที สิบเจ็ดสิบแปด เดือนติดนะครับแต่ว่าทางอินเดียเนี่ยไม่ได้มาทุกเดือนแต่มาทีจะตุ้มๆนะตุ้มๆอาจจะแบบต้นปีสักดอกหนึ่งนะไม้หนึ่งใหญ่ๆนะเราเว้นไปเดือน สอง เดือนแล้วก็ซัดอีกทีหนึ่งซัดอีกทีหนึ่งซัดทีเป็นตัน ก็มีความเป็นไปได้ครับจากการบทวิเคราะห์ของของบูมเบิร์กครั้งนี้นะบอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่อินเดียจะเก็บเพิ่มอีก เพราะว่าก่อนหน้านี้จีนอินเดียเนี่ย added more than nine tons in June เดือน หก ที่ผ่านมาเนี่ยซัดไป เก้า ตันนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะซัดต่ออีกเดือนเจ็ดอะไรก็ว่าไป ตอนนี้ราคาทองคำก็พุ่งสูงขึ้นนอกเหนือจากรายย่อยที่ก็ทยอยเติม งั้นเห็นไหมฮะว่าแรงกดดันเนี่ยในการเข้าซื้อเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับในขณะที่จีนล่ะน่าสนใจครับ ก็พามาดูสถานการณ์ที่จีนบ้างจีนจะซื้อต่อไหมเพราะจีนซื้อมา สิบแปด เดือนแล้วก็หยุดไปเดือนหนึ่งนะครับ ล่าสุดครับ นี่คือเดือนที่ สอง ครับ เดือน หก ที่ผ่านมาจีนไม่ได้ซื้อนะครับ เราพูดกันเป็น fact นะ ทุกคนต้องอัปเดตข่าวสารนะ ไม่ใช่ยังจำข่าวเก่าๆอยู่นะ โอ้จีนซื้อเยอะจีนซื้อทุกเดือน จีนซื้อทุกเดือนนะมันผ่านมาแล้ว สอง เดือนนะครับ ตอนนี้ สอง เดือนล่าสุด didn't buy จีนไม่ได้ซื้อนะเดือนที่แล้ว ก็เป็นสัญญาณบางอย่างอ่ะจริง ๆ ข่าวมันมีแค่นี้นะบอกก่อน จริง ๆ ข่าวมันก็ประมาณนี้แหละนะบอกว่า พี บี โอ ซี นะก็ไม่ได้ซื้อละนะแต่ว่าผมวิเคราะห์ต่อแล้วกันนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์หน่อยก็ดีนะฮะผมมองว่าการที่จีนเนี่ยไม่ซื้อติดต่อกันเป็นเดือนที่ สอง แล้วนะซื้อมา สิบแปด เดือน แล้วหยุดมานี่ สอง เดือน มันคือสัญญาณสำหรับผมนะมันคือสัญญาณในการกลับลำในเชิงนโยบายการเงินของจีนนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น พอมันมีการกลับลำนะเรื่องของนโยบายการเงินจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่ ก่อนหน้านี้อาจจะมองว่ามัน เพราะไปออกจากบอนด์อเมริกาด้วยไงคือไม่ถือบอนด์แล้วขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งนะพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาไม่เอาแล้วมีปัญหากันนะฮะเรื่องของต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เราเห็นเจเน็ตเยเลนนะรัฐมนตรีคลังอเมริกาเนี่ยบินเข้าออกจีนบ่อยมากหนึ่งในภารกิจของเธอเลยนะคือการ convince หรือว่าชักจูงนะให้จีนเนี่ยยังคงถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอยู่แต่ปรากฏว่าจีนปฏิเสธนะเท่าที่เห็นเนี่ยจีนปฏิเสธแล้วจีนก็เทขายยับยับเลยนะผมว่าลึกๆแล้วเนี่ยอเมริกาไม่พอใจหรอกนะครับฉันมาขอให้เธอช่วยถือหนี้ฉันหน่อยนะแต่ปรากฏเธอไม่ถือเลยนะครับจีนเองก็มองว่าจะถือได้ยังไงยังแบนเราอยู่เลยนะแบนเราเยอะแยะนะครับกลายเป็นพอกลับไปเนี่ยแบนหนักกว่าเดิมนะเราจะเห็นเรื่องของรถไฟฟ้าตอนนี้แบนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่อเมริกาแล้วก็ชักจูงให้พันธมิตรช่วยกันลุมใหญ่เลยนะฮะอันนี้ก็จะเริ่มเห็นภาพชัดเจนนะฮะทีนี้พอเวลาขายเงินไอตัวพันธบัตรออกเนี่ยมันก็ต้องเอาเงินไปถืออะไรบางอย่างปรากฏว่าก็ต้องเอามาถือทองคำนั่นเองงั้นเอ่อก็เป็นการซื้อทองคำมาตลอดสิบแปดเดือนที่ผ่านมาทีนี้ถ้าเรามองต่อให้ดีเนี่ยมันคือการสัญญาณบอกว่าเงินเหล่านั้นเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วยังจริงอาจจะไม่หมดหรอกแต่ว่า budget ที่จะซื้อทองเนี่ยมันมีแค่นี้ละนะแล้วก็จะต้องกักส่วนอื่นไว้ไปพัฒนาประเทศนะเพราะว่าอสังหาก็เรารู้ๆอยู่ใช่ไหมไม่ได้ดีอันนี้ต้องสู้เรื่อง อี วี รถ อี วี กับยุโรปอะไรที่แบบว่าต้องมาแบนอะไรกันอีกนะเดี๋ยวเรามีอัปเดตข่าวล่าสุดกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการกลับแล้วหรือยังแต่เราสังเกตนะถึงแม้จะหยุดซื้อก็ไม่ได้ขายนะฮะมันสังเกตมันค่อนข้างชัดเจนว่าการซื้อครั้งนี้คือการถือยาวของจีนนะมันไม่ใช่การการ hedge กันหรือว่าการแบบเก็งกำไร speculate กันนะว่าว่า all time high ปั๊บกูซัดกดลงมาก่อนเลยเพื่อจะเก็บทองราคาถูกคือจีนไม่ได้กำลังจะเล่นเกมอะไรตรงนั้นนะฮะแค่อยากจะ reserve หรือทำให้มั่นใจว่าเงินที่เขามีอยู่ value ที่มีอยู่เนี่ยมันอยู่กับที่ใดที่หนึ่งที่มันปลอดภัยพอที่จะไปต่อนะครับในที่ก็เหมือนจะเลือกทองคำนะแล้วก็ดูเหมือนอินเดียอาจจะยังมีกระแสการเก็บต่อไปเพราะฉะนั้นก็มีแต่ทรงตัวกับมีขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่มันพอจะแปลออกมาได้นะฮะสำหรับทองคำนะไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนเด้อนะเราก็แค่พูดให้ฟังกันนะภาษาเพื่อนคุยกับเพื่อนนะครับ